อะไรเยี่ยมเลย
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสับปะรดเพื่อน้องช้างอีกแล้วนะคะ วันนี้มาขอขอบคุณแม่ทัดมากๆค่ะ ขอขอบคุณแม่ทัดมากๆนะคะ ที่สั่งสับปะรดให้พ่อใหญ่ขุมทรัพย์ค่ะ ตอนนี้ก็สับปะรดมาถึงแล้วค่ะ เอาไงจีอันนี้เลย นู่นพ่อใหญ่ขุมทรัพย์อยู่นู่นค่ะ
โอ้พวกนี้นะ
มันไกลเฮ้ยเดี๋ยวเอาอันในปลายยัง
มันทำงานนะทำงานตลอดอะไรกันเนาะ
มันก็ขอบคุณน้องนังเด้อหนูเอาตังละ
เออกันนาถ่าย
ค่ะสวัสดีคุณแม่ทัดมากๆนะคะ ขอขอบคุณแม่ทัดมากๆนะคะ ที่สั่งสับปะรดให้พ่อใหญ่ขุมทรัพย์ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ ขอให้แม่ทัดร่ำๆรวยๆ จงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้านะคะ คิดผลสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ สวัสดีนะ ค่ะ มาไกลให้
โอ้ยจริงๆว่างานมาไอ้วันนั้นเนี่ยก็เร็วแล้วเฮ้ย
นี่ค่ะพ่อใหญ่ขุมทรัพย์ค่ะ ขอขอบคุณแม่ทัดมากๆนะคะ ขอให้แม่ทัดร่ำๆรวยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ